ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวยจอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดิน 10 ไร่ 2 งาน พิกัดบางบ่อ คลิปนี้ต้องเรียกว่าเป็นคลิปที่ 4 ที่จอมนำเสนอที่ดินแปลงนี้เนาะ เป็นที่ดินโซนบางบ่ออยู่ใกล้เส้นบางนาตราด ที่ดินแปลงนี้ถนนด้านหน้าจะติดถนนรัตนโกสินทร์ 200 ปี เป็นถนน4เลนเลยค่ะนะคะ ขนาด 10 ไร่ 2 งาน พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินแปลงนี้ต้องเรียกว่าเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญ ท่านจะขายที่ดินแปลงนี้เพื่อนำเงินไปสร้างวัดค่ะท่านขานะคะ ท่านไหนที่ซื้อที่ดินแปลงนี้ต้องเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มกำไรได้บุญมากค่ะนะคะ สิ่งปลูกสร้างที่เป็นส่วนควบของที่ดินแปลงนี้ก็จะมี ต้องเรียกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องเช่า 2 ชั้น 1 ตึกมี 20 ห้อง แล้วก็ขนาด 1 ชั้นที่เห็นด้านหลังนะคะขนาด 1 ชั้นมีอีก 2 ตึก รวมทั้งหมด 15 ห้องนะคะอพาร์ตเมนต์ทั้ง 3 ตึกนี้ทำรายได้ทั้งปีมีคนเช่าตลอดนะแล้วก็ด้านหลังค่ะด้านหลังก็จะมี เป็นโกดังด้านหลังนะเป็นโกดังที่ปัจจุบันก็คือยังทำธุรกิจอยู่นะคะ ด้านในเลยค่ะนะคะ อันนี้ชมให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะ เป็นที่ดินขนาด 10 ไร่ 2 งาน หน้ากว้างที่ติดถนนรัตนโกสินทร์ 200 ปี ความกว้างสักประมาณเกือบๆ 50 เมตรนะคะ แล้วก็ความลึกจากด้านหน้าแปลงไปถึงท้ายแปลงก็ประมาณ 400 เมตรนะคะท่านขาเนาะถือว่าคุ้มค่าคุ้มกำไรมาก ที่ดิน 10 ไร่ 2 งาน พร้อมสิ่งปลูกสร้างเจ้าของเสนอขายในราคา 105 ล้านบาท พิกัดบางบ่อ อยู่ใกล้โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์นะคะ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมเอเชียไม่ถึงประมาณ 13 กิโลต้องถือว่าดีงามมากค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง 10 ไร่ 2 งานเสนอขายอยู่ที่ 105 ล้านบาท คุณนาเจ้าของขายที่ดินแปลงนี้เพื่อนำเงินไปปลูกสร้างวัด ท่านไหนที่มองหาที่ดินแปลงใหญ่ เพื่อสร้างบ้านจัดสรร ทำอพาร์ตเมนต์ห้องเช่า หรือว่าทำโกดังได้หมดเลย เนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้เป็นพื้นที่โซนสีส้มเนาะคุ้มค่าคุ้มกำไรมากเลยค่ะนะคะ นะคะ นัดหมายเข้าดูที่ดินหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 062-157-4449 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะท่านค่ะ